กินข้าวกับอะไรพี่ไข่
กินข้าว
ปลาอะไรไม่รู้ปลา
ปลานิล
นิล
เอาฝั่งของลูกนะ ปลานิลที่ไปซื้อมาเมื่อกี้ละค่ะ แล้วก็จะมีอาเชเชด้วยค่ะ
เนี่ยอร่อยมากเลยอร่อยมาก
ลูกข้าวเหนียวค่ะลูกข้าวเหนียว เบาเสียงให้เขาที ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมคะลูกแซ่บบอ เอาน้ำมาให้น้องด้วยลูก
ฮะ
เอาน้ำให้น้องด้วยค่ะ นี่อยู่ตรงโต๊ะญี่ปุ่น ลูกบ้านนี้กินข้าวเหนียวนะคะกินปีกไก่เนี่ยค่ะไก่ที่ไปซื้อมาเมื่อเย็น เอาเป็นคำเนาะ เอาเป็นคำๆไหมคะพี่เช พี่คายปลาสดไหมลูก
สด
สดนะคะ นี่นะพี่เชวางตรงนี้นะลูก อร่อยไหมคะลูก เดี๋ยวกินข้าวอาบน้ำแล้วนอนนะวันนี้ได้นอนไหมคะ ฮะ
ไม่นอน
ได้นอนจริงเหรอ โกหกหรือเปล่ามันมีเห็นไปเห็นเชเชตื่นแล้วอ่ะ เอาข้าวด้วยลูกอ่ะ กินยาเอาเลยหยิบเลยค่ะปั้นเป็นคำคำเยี่ยมมากค่ะ
นี่เหรอ
อร่อยไหมคะลูก มันมีซื้อข้าวมา2 ห่อนะ แซ่บบ่ค่าย แซ่บบ่ค่าย แซ่บ <laughs> พูดเป็นภาษาอีลาวสิพูดเป็นไหมแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ พี่คายเขาเป็นหนุ่มนะคะพี่คายไม่อยากออกกล้องค่ะ
อะไรมันเป็นกฎของบอด
อ๋อโอเค พี่เชแซ่บบ่ แซ่บบ่
แบบ
โอ้ <laughs> เยี่ยม แซ่บโอ้ยเจพูดลาวได้แล้วเหรอ ฮัลโหล ลูกชายส่งซิกบอก2 นาทีแล้วมีแต่ว่าเราจะถ่าย5 นาทีนะคะ ลูกบ้านนี้กินข้าวค่ะ แซ่บบอกค่ะ
เกือบแล้วมิ
เจ็บ
โอ้ยกลางใหญ่แท้ระวังเด้อติดคอเด้อ
ก้ม ก้มน้ำ
แซ่บ
เจ็บ
แซ่บครับ
เจ็บ
แก้ขา
แซ่บอีหลี ใช่ยุ้ยแซ่บอีหลี
No.
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี Why?
ง่า
โอเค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  อ่ำ
อ่า อืม
อร่อยจังเลยเคี้ยวให้หมดก่อนลูกค่อยเอาเข้าไปเคี้ยวให้หมดก่อนเคี้ยวให้หมดก่อน เยี่ยม นางย่องหยอกกินเขาอีพ่ออีแม่คอยเอ้ยลูกไส้ล่ะ อ่ำ
อืม
พี่ไข่เอาไก่ไหมลูก อ่ำโอ้ยลูกไส้บ้านนี้ได้ป้อนเขาเด้อผู้ใดได้เป็นเมียกะเจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เด้อค่ะ อ่ำ
อืม อืม อืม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 
อ่ำ อ่ะลูกอ่ะ กินข้าวกันค่ะวันนี้กินข้าวกันปลานิ่นย่างเกลือ พี่เชกินไก่แม่ไม่กินแม่ลดหุ่น อ่ำ
อ้า
เก่งมากแซ่บบ่
เจ็บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลี
ทำเอง
แซ่บอีหลี
ทำเอง
no no โอเค พี่คายแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ ก็เอิ่นปลานิ่น ปลานินเจ้าพี่กายชอบเลย
ไข่ ก่อน
พี่กายชอบปลา
น้ำเปล่า
อือหืออ่ำ
อืม
อ่ำแซ่บ
อืม
แซ่บอีหลี
อืม
พี่กายพูดสิแซ่บอีหลี
แซ่บ อืมไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ต้องเลย
แซ่บแซ่บจังเลย
อืม ไม่เอาไปเอาไป
รถไฟรถไฟอีกแล้ว
แข็ง
พี่ขายกินข้าวหางนะคะวันนี้ข้าวหางเหลือแค่นี้ ข้าวห้างก็คือข้าวที่มันสีครั้งเดียว
เรา รถไฟเอามาแล้ว
หอมหอมข้าวหางยายคำ
รถไฟเอามา
รถไฟเอามาเหรอ อ่ะลูกอ่ะ พี่คายค่ะ
อืม
อ่ำ
อืม อืมอืมอืม
โอเคแล้วนะคะพอแล้วค่ะ5 นาทีเชเซ bye bye
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เก่งมากพี่เชค